กับหน้ากล้องพี่แพรอยากรู้ว่าแตกต่างกันมากแค่ไหน อย่าง character หน้ากล้องของน้องฟรีนเขาจะมีความแบบว่าเฮียบใช่ไหมเบกกี้ก็จะมีความแบบเด็กกว่า ส่วนเราพี่แพรว่าเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมเหมือน
ก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะเหมือนก็คือ
คล้ายๆ ให้หนูให้หนูพูดถึงตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าคนอื่นจะพูดถึงหนูยังไง
เอ่ อหมายถึงตอน part ทำงานใช่ไหมคะก็เอาจริงๆอ่ะคือ
ใช่
เราก็ตั้งใจแหละแต่ว่าด้วย character เราตอนนั้นมันเป็นคนแบบว่าสบายๆมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าสบายสนุกตลกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็เลยเป็นแบบสีสัน
ใช่เป็นสีสัน
เมาส์สองคนนี้หน่อยได้ไหมหลังกล้องเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ หลังหลังกล้องเหรอเอาจริงๆก็อย่างของเบกกี้อย่างเงี้ยเบกกี้เขาก็ เออพออยู่หน้ากล้องเขาก็จะเป็นแบบน่า น่ารักชงนมเค้งๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังกล้องน้องก็จะแบบเป็น part ที่แบบตั้งใจทำงานเป็นแบบดูโตไปเลยวันนี้ยังเพิ่งนั่งพูดกับน้องว่าเบคแบบหนูโตขึ้นเยอะมากเลยนะอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ว้าว อื ม
ส่วนพี่ฟรีนเงี้ยก็คือปกติเล่นตลกด้วยกันอยู่แล้วหน้ากล้องอ่ะ
จริงเหรอ โอเคอ๋อหมายถึงหน้ากล้องนึกว่าหลังกล้องก็เล่นอีก
ใช่เล่นตลกด้วยกันอยู่แล้วใช่แต่ว่าแต่ว่าหลังกล้องเขาก็จะเป็นคนแบบตั้งใจ มากๆพี่ฟรีนเขาแบบตั้งใจมากๆเห็นเขาแบบทวนบทนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ค่ะ พี่ฟรีนเขาพูดถึงแล้วเราอยากจะพูดถึงเขาบ้างไหมคะ
เราก็เล่นตลกด้วยกันตลอดค่ะแบบว่าแต่ว่าแต่ว่าพอถึงในเวลาในการทำงานจริงๆมันต้องต้องฮึบหน่อยเนาะ
ค่ะ ใช่คือ
มัน <laughs> ไม่งั้นไม่งั้นหนูขำกัน
ไม่งั้นข
<laughs> แต่แต่ก็ค่อนข้างที่จะยากในการกั้นขำเนาะ
แต่หนูอะสแต่สนุกเพราะว่าหนูอะทำอะไรก็ได้ไงแต่เขาอะจะลำบากเพราะเขาต้องกั้นขำนี่ก็ด้วย
ใช่มัน
ำอืม
นี่ก็โดน
มันแบบกลัวกลัวไหลสั่น
เพราะบทเขาจะมีช่วงที่ tense อยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ให้เมาส์เบกกี้หน่อยดีกว่าหลังกล้องเป็นยังไงบ้าง
เบกกี้เหรอ ก็ก็ก็ตั้งใจน้องตั้งใจทำงานเวลาที่แบบจะจะจะหมดวันก็จะร่างกายต้องต้องการชานม
ใช่
ใช่ค่ะแบบว่าเหมือนเหมือนเด็กเด็กที่ต้องต้องแบบเออเติมน้ำตาลในเลือดหน่อยแล้วพลังจะมาเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ต้องคอยดูแลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ ก็
ใช่
ใช่
ใช่ ต้องคอยดูแล เป็นพิเศษ
เพราะว่า
เออ
เพราะว่า ไม่เพราะว่าในกองมีกันสองคนไงมันก็ต้องผัดกันดูแล
มีฉันบะไม่บางทีบางที
มอนสามมอนสามใช่
บางทีมันก็มีฉันด้วย
อ่า
เออ
เธอก็ช่วยกันดูแลน้องไง
อ่าแค
เอ อ
คือเธอสองคนช่วยกันดูแล
ใช
ใช
น้องแต่
่ ค่ะ
่
หลักๆก็จะเป็นทางนี้ดู
ใช่
พี่พูดถูกไหมถูก
ก็ถูกเพราะว่าเขาก็เข้าซีนด้วยกันเขาก็อยู่กับเขาเหมือนแบบเข้าซีนด้วยกันเขาต้องดูแลกันอยู่แล้ว
โอเค
ใช่ไหมล่ะเขาเล่นด้วยกันอ่ะเออแล้วเวลาเราเข้าไปอ่ะ เราก็แบบเราไม่ได้เล่นคู่เขาเขาก็ดูแลอืมนั่นแหละ
เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ แต่น่าจะประมาณนี้ เบกกี้บ้างดีกว่า เบกกี้ โดนหยิกแล้ว โดนหยิกแล้วหนึ่ง
พี่ฟรีนสั่ง
เบกกี้มั่งดูแลพี่ฟรีนยังไงดูแลพี่ลูกน้ำยังไงบ้าง
ค่ะ
หนูอะดูแลพี่ๆกลับบ้างยังไงใช่หรือหนูไม่ดู
หนูหนูดูแลพี่ๆดู หนูจะแบบ คือโอเคหนูก็จะมีความสีสันสดใสของหนูตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าหนูเห็น part ที่ใครใครเหนื่อยหรือใครป่วยอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าไปแบบเอาอะไรไหมคะแบบกินยาหรือยังเป็นอะไรไหมเอา cool fever ไหม like anything คือแบบ
อืม
เราจะคอยเป็น cheer up support ค่ะ
ค่ะน่ารักมากเลยอ่ะเพราะกำลังจะถามต่อ
น่ารัก
อือหือ
เลยว่าแต่ละคนมีวิธีแบบเวลาท้อหรือว่าอาจจะแบบ มัน bad day อ่ะเราผ่านมันไปยังไงอันนี้พูดในแง่ว่าตัวเองผ่านให้กับตัวเองก่อนละกันให้น้องฟรีนตอบก่อน
เออสิ่งหนึ่งที่หนู กำลังเจออยู่ตอนเนี้ยค่ะคือถ้ามันเหนื่อยมากๆอ่ะหนูแค่กลับบ้านแล้วลองอาบน้ำดู ใช่ มันเป็นสิ่งเล็กๆเลยนะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้น แล้วมันก็เหมือนเราชำระทุกอย่างลงไป เรารู้สึกว่าโอเค
ค่ะ
เหมือนเราเหนื่อยมาทั้งวันเราลองอาบน้ำดูค่ะใช่
แล้วส่วนใหญ่มันดีขึ้นไหม
ใช่มันจะสดชื่นขึ้นแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง แล้วก็จริงๆคนเรามันไม่สามารถที่จะฮิลตัวเองได้ทุกวันขนาดนั้นหรอกเราเราไม่หลอกตัวเองดีกว่าว่าวันนี้จะรู้สึกแย่หรือว่าจะรู้สึกไม่ดี เรายอมรับแล้วก็เคลียร์ตัวเองให้ได้แต่ละวันหนูว่ามันมันน่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดสักวันหนึ่งค่ะอืม
ค่ะเฮ้ยเป็นเทคนิคที่น่ารักมากเลยนะแบบเปลี่ยนอารมณ์ด้วยการอาบน้ำ
ใช่ลองลองดูค่ะลองใช้
ลองดูนะแล้วก็อีกอย่างที่บอกยอมรับว่าแบบโอเคมันอาจจะ
ใช่
bad day บ้าง
yes
ค่ะ
เป็นปกติค่ะ
ค่ะเบกกี้บ้างลูกเวลาท้อหรือว่าเจอเรื่องที่ไม่โอเคเราทำยังไง
จริงๆเราก็คงต้องยอมรับว่าทุกวันมันอาจจะไม่ได้สดใสขนาดนั้น
เธอตอบเหมือนกันเลย
ใช่ <laughs> คือคือมันมันมันเป็นเรื่องที่หนูว่าแบบ
ค่ะ
หนูว่าทั้งพี่ฟรีนทั้งพี่น้ำแหละคิดเหมือนกันว่าแบบมัน มันไม่มีวันไหนที่สดใสขนาดนั้นแล้วยิ่งถ้าวันไหน the world is getting getting noisy ใช่ไหมคะเราก็แค่ต้องต้องหา comfort zone ของเราเช่นการกลับไป recharge social battery หรือการฟังเพลงแต่งเพลงเอิ่ม หรือปลดปล่อยความรู้สึกเลยก็ได้ค่ะแล้วก็เราค่อย
ค่ะ
move on หรือ หาวิธีแก้ปัญหาค่ะใช่แต่สิ่งที่ต้องทำคือต้อง move on ให้ได้ค่ะ
ค่ะโอเคลูกน้ำบ้างเขาตอบกันดีมากเลยนะ
อ๋อไม่ไม่ต้องหวังจากหนู <laughs> ของหนูก็คือหนูจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเวลามีปัญหาอะไรอ่ะเราจะเลือกที่จะยอมรับมันก่อนว่าปัญหามันคืออะไรโน่นนี่นั่นเราผิดตรงไหนเราต้องแก้ไขตรงไหนแล้วก็พอเรายอมรับได้เนี่ยหนูก็จะเป็นคนที่นอนหลับเหมือนหลับปุ๊บตื่นมามันจะอารมณ์มันจะเปลี่ยนอย่างเช่นตอนนี้เราแบบหงุดหงิดมากๆโมโหมากๆเสียใจมากๆแต่พอเราลองหลับ เท่านั้นแหละตื่นมาปุ๊บมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยมันเหมือนแบบเป็นการแบบ reset อารมณ์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
แพรว่าเป็นวิธีที่ช่วยได้นะ
ช่วยได้ใช่ค่ะ
คือนอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่ากันใหม่
ใช่หรืออาจจะไม่ได้นอนข้ามคืนอาจจะแค่แบบงีบไปสักแบบชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาหนูก็คืออารมณ์หนูก็จะแบบเปลี่ยนเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยคืออารมณ์ดีขึ้น
เหมือนกับร่างกายเราก็ได้ recharge ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะขอแชร์สามสิ่งสำคัญที่ต้องมีในการทำงานให้ให้ ให้ให้หนูตอบก่อน
อ่า
เพราะหนูดูหน้าพูดเก่งสุดให้น้องๆคิดไปก่อน
อุ้ย
เอาสามสิ่งที่ต้องมีในการทำงานอ่า
ค่ะหนูหนูว่าหนึ่งเลยที่สำคัญสำหรับหนูอะ passion passion ค่ะแล้วก็สองก็คือเป็นเรื่องของความแบบว่า ตั้งใจ
ค่ะ
ตั้งใจสามก็เป็นแบบเรื่องของความหนูว่าขยันหมั่นเพียรอะไรเงี้ยแบบต้องเหมือนแบบค้นคว้าศึกษาแบบกับมันเยอะๆอย่างเช่นพวกเวลาถ่ายซีรีส์ก็กับบทกับอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตอบดีสุดๆ <laughs> เบกกี้บ้างสามสิ่งที่ต้องมีในการทำงานถึงคิวหนูแล้วลูก
อ่ะ ก็อ่ะอันแรกก็ passion อันนี้เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องรักในสิ่งที่เราทำจริงๆอ่ะคือเราต้องมี motive ที่ตื่นขึ้นมา แล้วอยากไปทำสิ่งสิ่งนั้นทุกๆวัน ใช่ แล้วก็อีกอันก็คือ determination ก็คือ เราต้องมีความ ขยันตรงนั้น แล้วก็คือ พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ ทำทำทุกๆวันค่ะ ใช่ แล้วก็
ค่ะ
อันสุดท้ายหนูจะมองว่าเป็น criticism จริงๆ หนูว่ามันจะเป็นการที่เรารับคำติชมจากคนอื่นได้ค่ะ อันนี้หนูว่ามันสำคัญที่เราพร้อมที่จะฟังทุกคนว่าเราควรปรับปรุงตรงไหนค่ะ
อูน่ารักจังเลยอ่ะ เพราะว่าเราอยู่ในจุดนี้แน่นอนมันต้องมี feedback เข้ามาหาเราเนาะฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะอาจจะต้องเลือกอ่านบ้างนะยุคนี้มันมีอะไรให้เราอ่านอาจจะเยอะไปก็เลือกอ่านที่เป็นประโยชน์กับเรานะคะ น้องฟรีนบ้าง
ค่ะเอ่ออันดับแรกฟินมองถึงความกล้าแล้วกัน หนูมองว่าในทุกๆวันอ่ะเรามี challenge ใหม่ๆทุกวันเกิดขึ้น หนูว่าถ้าเรากล้าที่จะลงมือทำหรือว่ากล้าที่จะออกจาก comfort zone หรือว่ากล้าที่จะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราอยากทำหนูว่ามันคือสิ่งที่ดีค่ะใช่
ค่ะ
แล้วก็อีกอีกอย่างที่สองคือความพยายาม หนูรู้สึกว่า เราไม่ได้โตมา perfect ทุกอย่างในในการเป็นมนุษย์หนึ่งคนนะคะถ้าเราพยายามที่จะ พัฒนาตัวเองพยายามในการที่จะพูฟตัวเองให้ดีขึ้นหนูว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วก็ที่สำคัญคือความขยัน ใช่หนูรู้สึกว่า คนขยันอ่ะเก่งมากๆกว่าคนที่เก่งอยู่แล้วแล้วไม่ขยันรู้สึกว่าถ้าเราไม่เก่งเราก็ขยันทำสิ่งสิ่งนั้นไปเรื่อยๆใช่ค่ะมันจะดีมากเลยค่ะ
อืม โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ เธอเป็นเธอสามคนเป็นเด็กยุคใหม่ที่มีแบบวิธีส่งต่อกำลังใจที่น่ารักมากๆ งั้นขออีกหนึ่งคำถาม พูดถึงคำว่าโอกาส เพราะว่างานในวันนี้เนี่ยเราอยากจะส่งมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆ ซึ่งทุกท่านสามารถร่วมสมทบทุนได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีบูธร่วมสมทบทุน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าจะโอนผ่านช่องทางในไลฟ์ก็ได้คำว่าโอกาสแต่ละคนมองคำคำนี้อย่างไรบ้าง หรืออยากจะส่งต่อคำว่าโอกาสยังไงบ้าง เธอก่อนเลยค่ะน้องน้ำ
หนูว่าเรื่องของโอกาสเนี่ยมันมันมันมีได้แบบทุกทุกทุกวันหรือว่าทุกช่องทางที่แบบเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็วันนี้เหมือนได้แบบได้แลกเปลี่ยนความคิดกับเบกกี้เบกกี้ก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งหนูชอบมากน้องพูดว่าแบบ เราอะแบบอย่าลืมที่แบบเรามองหาโอกาสแล้วอย่าลืมที่จะให้โอกาสคนอื่นด้วยถ้าสมมติว่าเราแบบ มีอะไรอย่างเงี้ยใช่
น่ารักจังเลยคือเราอยากได้โอกาสถ้าวันหนึ่งเราอยู่ในจุดที่ให้ได้
ค่ะใช่ ที่เราใช่ก็อย่าลืมส่งมอบโอกาสเนี้ยให้คนอื่นด้วย
จริงๆค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องน่ารักมากๆ แล้วมันจะ fulfill เราด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะ โอเคเบกกี้บ้างค่ะ
ใช่ก็หนูมองว่าโอเค opportunity มันก็คือการที่ถ้าเราได้รับโอกาสเข้ามาเราควรทำให้ดีที่สุดค่ะเราควรเต็มที่กับมันแล้วก็ถ้าเราอยู่ในจุดที่เราได้รับโอกาสแล้วเราควรให้คนอื่นค่ะคนอื่นด้วยค่ะ
ค่ะ โอเค น้องฟรีนบ้าง
อืมคำว่าโอกาสของหนูมันยิ่งใหญ่มากเลยหนูว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ทุกคนอ่ะมันไม่ได้จะแบบว่ามีมีโอกาสในทุกๆวันขนาดนั้นใช่ค่ะหนูว่ามันอยู่ที่เวลาจังหวะที่มันจะแบบเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงแต่ว่าทุกครั้งที่โอกาสมันเข้ามาหาตัวเราแล้วอะหนูอยากให้ทุกคนลงมือทำ try ทุกอย่างที่อย่าทิ้งโอกาสแบบไม่งั้นเราอาจจะรู้สึกทำไมไม่ทำนะทำไมเสียดายจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่หนูว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะคว้าโอกาสแล้วก็อย่าลืมที่จะให้โอกาสกับทุกๆคนด้วยค่ะ
ค่ะ เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่ามันมันเป็นอะไรที่เราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่เชี่ยว่ชาญ
ใช
แต่เราลอง
ใช่ค่ะลองทำ
คว้าก่อน
ใช่ค่ะ
เนาะโอเค และนี่เลยแพรเชื่อว่าการที่น้องๆเนี่ยไขว่คว้าโอกาสทำให้น้องๆเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้ไปต่อหน้าแฟนๆเหมือนกันใช่ไหมคะ วันนี้ไม่ได้จะมาพูดคุยอย่างเดียว แต่ว่าน้องๆเนี่ยมีโชว์สุดพิเศษที่จะมาฝากเราด้วยนะคะ ทั้งจากน้ำทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้ แต่น้ำเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกในชีวิต อยากจะให้พูดถึงหน่อย เพลงนี้มีที่มายังไง
อ๋อได้ค่ะ ก็เพลงนี้คือเรียกได้ว่ายังไงดีคนไทยอ่ะคือเหมือนแบบทุกคนจะต้องเหมือนแบบมูอ่ะมูเตลูใช่ก็เลยเหมือนแบบเกิดเพลงนี้ขึ้นมาคือมันเข้ากับประเทศเราด้วยแล้วก็หนูอ่ะเป็นคนที่แบบมูระดับหนึ่ง
เธอมูเยอะอ่ะฉันพูดให้
ไม่ได้เยอะแม่แบบระดับหนึ่งเออชอบแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค ระดับหนึ่ง ค่ะ โอเคเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนรวมถึงอีกหนึ่งเพลงพิเศษจากฟรีนแล้วก็เบเก้ด้วย
โอเค
งั้นเดี๋ยวลุกแป๊บหนึ่งให้ทีมงานได้จัดเตรียมจัดเก็บเก้าอี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็จัดเก็บผ้าห่มคู่ มีใครอยากได้ไหมคะ ไม่พี่แพรวถามเฉยๆไม่ได้อยู่ในเขาไม่ได้ให้โทษถามถามอยากรู้ไงลายมันน่ารักดีแล้วก็เออมันก็นะนะคะโอเคงั้นตอนนี้เอาเป็นว่าขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องๆเลยสองเพลงจากน้องๆทั้งสามคนนะคะน้องน้ำน้องฟรีและน้องเบกกี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเจ๊ก่อน
ซื้อๆจ้า